3 เทคนิคโพสต์ขายให้คนซื้อทันทีครับ โพสต์ยังไงครับ ต้องมี 3 อย่าง ข้อแรกคือคุณต้องสามารถ grab attention เขาได้หรือคุณต้องสามารถดึงความสนใจเขาได้ครับ คือตอนนี้คอนเทนต์มัน overload หรือคอนเทนต์มันเยอะมากนะฮะรูดไปคนนั้นก็โพสต์นะคนนี้ก็โพสต์นี่คุณทำไงให้เขาอยากเห็นโพสต์คุณ หรือว่าเห็นโพสต์คุณแล้วหยุดดูโพสต์คุณ คือหัวข้อคุณต้องโดนครับ ข้อที่2ฮะในพออ่านปุ๊บเนี่ยคุณต้องสร้าง authority ให้ได้ authority คืออะไร authority คือความน่าเชื่อถือ คุณมีรีวิวไหมคุณมีอ้างอิงอะไรไหมว่าของคุณมันน่าเชื่อถือข้อที่2ครับ และข้อที่3ครับนี่สำคัญมากเลยนะครับ โปรดใช้ภาษาคนนะฮะคือคุณอาจจะพูดแล้วฟังดูเหมือนตลกนะครับ แต่คุณเชื่อไหมฮะคนส่วนใหญ่เขียนโพสต์ขายเนี่ยเขียนภาษาหนังสือ เขียนไม่ได้เหมือนคนคุยกัน ผมอยากให้มองโพสต์ขายเหมือนเป็นบทสนทนา มองโพสต์ขายเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะคุยกับลูกค้า ซึ่งเป็นคนคุยกับคนไม่ได้เป็นคนคุยผ่านตัวหนังสือครับทำไมหนังสือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างผมถึงขายดีครับเพราะอะไรครับเพราะผมพูดภาษาคน ผมเขียนด้วยภาษาคน ผมไม่ได้เขียนด้วยภาษาหนังสือ ไม่ได้เขียนด้วยภาษานักวิชาการครับดังนั้นนี่คือเทคนิคที่ทำให้คุณโพสต์ทุกครั้งแล้วขายดีทุกครั้งครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามเพจ@banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ